นี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการพัฒนาด้านของดิจิทัล ด้านของเทคโนโลยี อันดับต้นๆของโลกนะคะ แล้วเขาก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมที่ใหญ่มากๆ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาหลายพันล้านดอลลาร์ค่ะ แต่ว่าอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยเขาก็คำนึงถึงเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เล่นเกมออนไลน์ โดยเฉพาะกับเรื่องของเกมออนไลน์ที่ใช้เงินจริงๆอะค่ะ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งปัญหาหายนะทางการเงินหลายคนเจอปัญหาเหล่านี้จากการเล่นเกมออนไลน์ ที่อินเดียตอนนี้กำลังเดินหน้านะคะ ร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่จะทำหน้าที่แบนเกมออนไลน์ที่ใช้เงินจริง เพราะมองว่าเกมออนไลน์แบบนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการพนัน แล้วก็ก่อให้เกิดหายนะทางการเงินด้วย ในร่างกฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดโทษจำคุกสูงสุดถึง สาม ปีนะคะ ซึ่งเรียกว่าส่งผลกระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมเกมที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในอินเดียค่ะ ร่างกฎหมายนี้นะคะ ชื่อว่า Promotion and Regulation of Online Gaming Bill สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยระบุว่าเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะสร้างอันตรายทางจิตวิทยาและการเงิน และกำหนดห้ามมิให้ผู้ใดเสนอช่วยเหลือสนับสนุนชักจูงหรือมีส่วนร่วมใดๆกับการให้บริการเกมออนไลน์ที่ใช้เงินจริงค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการเผยแพร่ต่อสาธารณะนะคะ แต่สำนักข่าวรอยเตอร์สเนี่ยก็ได้มีโอกาสในการตรวจสอบแล้วก็อธิบายว่าเกมออนไลน์ที่ใช้เงินจริง หมายถึงเกมที่ผู้เล่นต้องฝากเงินเข้าไป โดยมีความหวังว่าจะได้เงินรางวัลหรือผลตอบแทนอื่นๆตอบแทนกลับมานี่เป็นเป็นความหมายของคำว่าเกมออนไลน์ที่ใช้เงินจริง แล้วก็ร่างกฎหมายฉบับนี้มองว่าอันเนี้ยกำลังจะโดนแบนด้วยเกมแบบนี้เนี่ยนะคะ โดยตลาดเกมแบบนี้ในอินเดียมีแนวโน้มจะมีมูลค่าสูงขึ้นถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบเก้า คือเรียกว่าตลาดกำลังเติบโตมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มจะเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ว่าเขารัฐบาลของอินเดียเองก็มองเห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนของเขาก็เลยต้องยอมที่จะมีร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ โดยเกมลักษณะแบบนี้ยกตัวอย่างเขามีการยกตัวอย่างด้วยอย่างเช่นเกม Fantasy Cricket นะคะ ซึ่งเป็นเกมที่มีความโด่งดังโดย Startup Dream Eleven แล้วก็ Mobile มี Premier League นะคะ ซึ่งอย่าง Dream Eleven เนี่ยมีมูลค่ากิจการถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Mobile Premier League มีมูลค่า สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งรัฐบาลอินเดียก็มีความกังวลมาโดยตลอดนะคะว่าเกมลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะก่อให้เกิดการเสพติดกับคนที่เล่นด้วย แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหา เพราะว่า ลักษณะของการเอ่อเล่นเกมอย่างยกตัวอย่างเกมแฟนตาซีคริกเก็ตของ Dream Eleven นะคะ ผู้เล่นนั้นสามารถที่จะสร้างทีมของตัวเองได้ด้วยการจ่ายเงินเพียงแค่ แปด รูปี หรือว่า สาม บาท โดยมีเงินรางวัลรวมสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนรูปีอินเดีย หรือว่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทเป็นตัวล่อใจ ซึ่งแอปเหล่านี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นพิเศษ ในช่วงของการแข่งขัน Indian Premier League หนึ่งในทัวร์นาเมนต์คริกเก็ตที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ คือตอนนี้อินเดียเนี่ยเขากำลังสนับสนุน กีฬาคริกเก็ตของอินเดีย แล้วก็เลยมีกลยุทธ์ทางการตลาดเพิ่มความนิยมดึงดูดใจของนักลงทุนนะคะ แล้วเกมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของของการที่จะมาช่วยต่อยอดในเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าเนี่ยแหละมันมีเรื่องของเงินเข้าไป มีการล่อใจแบบนี้เข้าไปเนี่ยเลยทำให้อันนี้มองว่าอาจจะรับผลกระทบได้นะคะ โดยร่างกฎหมายยังเตือนด้วยว่าเกมดังกล่าว มักใช้กลวิธีออกแบบที่ชวนให้หลงติดอัลกอริทึมที่ทำให้เสพติด แล้วก็ยังส่งเสริมพฤติกรรมที่นำไปสู่ความล่มจมทางการเงินด้วย อืมอันนี้เรียกว่าเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ กับการ ร่างกฎหมายเพื่อที่จะแบนเกมเหล่านี้ทั้งๆที่เกมเหล่านี้กำลังเติบโตและสร้างเม็ดเงิน ให้กับอินเดียอยู่ไม่น้อย ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาไม่น้อย แต่อินเดียมองถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น มากกว่านะคะ